สวัสดีค่ะ ก่อนไปดูรีวิวนะคะ รบกวนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของเราได้ที่เพจและ YouTube รถยนต์มือสองวราภรณ์รถบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรถยนต์มือสองวราภรณ์รถบ้านนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถสวยเท่ สปอร์ต ทรงพลัง กับเจ้า Isuzu D-max Allnew 1.9 Blue Power นะคะ สเปคแคปปี 2018 ซึ่งคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เลขไมล์เพียง 29,000 เท่านั้นค่ะ เข้าศูนย์ตลอดเลยค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นสีเทาดำ ตกแต่งด้วยเส้นเวทลายสีแดงเพิ่มความสปอร์ต สติกเกอร์คาดหน้านะคะ ถ้าเป็นตัวเก่านะคะ สติกเกอร์จะอยู่ตรงกลาง แต่ตัวนี้นะคะจะติดด้านขวามือค่ะ เพิ่มความมีเสน่ห์ให้กับตัวรถค่ะ ตัวโคมไฟนะคะจะเป็นแบบ built-in ค่ะ มีไฟสูงและต่ำอยู่ในดวงเดียวกันนะคะ มีไฟ daytime สามารถเป็นได้ทั้งไฟหรี่และไฟ daylight ในตอนกลางวัน มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีสเกิร์ตตกแต่งในตัวรอบคันเลยค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถด้วยเส้นสติกเกอร์สีแดงนะคะ รอบคันเช่นเดียวกันค่ะ เท่อย่างลงตัวทีเดียวเลยค่ะ มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายมีสติกเกอร์คาด X Series นะคะ เช่นเดียวกับด้านหน้าค่ะ เท่สปอร์ตลงตัวทีเดียวเลยค่ะ มือจับกระบะด้านท้ายนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ติดสัญลักษณ์ X Series Isuzu D-Max แล้วก็ DDI นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถค่ะ มาดูที่ด้านล้อแม็กกันบ้างนะคะ แม็กตัวนี้เป็นขอบ 18 นะคะ ขนาดยางนะคะ 235 40 R18 ค่ะ ประตูจะมีวัสดุซับแรงกระแทกตรงที่วางแขนประตูทั้งสองด้านนะคะ เดินด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ต ที่จับประตูด้านในนะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ พวงมาลัยนะคะ หุ้มด้วยหนังสีดำเดินด้ายสีแดง มีสัญลักษณ์ Isuzu สีแดงเพิ่มความสปอร์ตค่ะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเสียงวิทยุและรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ ซึ่งนะคะรถคันนี้นะคะไมล์เพียง 29,000 เท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์ตลอดเลยค่ะ มาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะจะตกแต่งด้วยหนังนะคะ เดินด้ายสีแดง เป็นฟองน้ำซับแรงกระแทกนะคะ มีสัญลักษณ์ X Series ค่ะ มาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ มีวิทยุสามารถเล่น FM AM CD MP3 มีช่อง USB AUX ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ manual ค่ะ กระปุกเกียร์นะคะ หุ้มด้วยหนังเดินด้ายสีแดง ดูสปอร์ตเข้ากับตัวรถมากเลยค่ะ มีช่องวางแก้วน้ำได้ 2 แก้วนะคะ ที่เก็บของตรงกลางหุ้มด้วยหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงเช่นเดียวกันค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ขึ้นลงซ้ายขวาด้วยระบบไฟฟ้าเลยค่ะ โซนหน้านะคะ ด้านบนนะคะยังสามารถเปิดเป็นที่เก็บของและมีลิ้นชักด้านล่างให้อีกค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ประหยัดพื้นที่และคุ้มสุดๆเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ มีคู่มือและเอกสารเกี่ยวกับตัวรถอยู่ครบเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่บังแดดนะคะ ที่บังแดดด้านเบาะคนนั่งก็จะมีกระจกนะคะ สามารถเปิดได้ค่ะ มีไฟส่องสว่างด้านเบาะหน้านะคะ และไฟส่องสว่างด้านหลังเบาะผู้โดยสารค่ะ อีกทั้งยังมีช่องนะคะ ที่สามารถเก็บแว่นตากันแดดหรือของเล็กๆน้อยๆได้ด้วยค่ะ ด้านคอนโซลกลางนะคะ ยังมีที่เก็บของเป็นแบบเปิดขึ้นอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าประหยัดเนื้อที่การใช้สอยแบบคุ้มค่าทีเดียวเลยค่ะ เบาะด้านหน้านะคะ เป็นเบาะผ้าแต่ให้ความรู้สึกผิวสัมผัสแบบ soft touch ค่ะ ตกแต่งด้วยลวดลายสีแดงดูสปอร์ตมากเลยค่ะ ส่วนในด้านของเบาะนั่งด้านหลังนะคะ เป็นหนังสีดำค่ะ ในส่วนของรถคันนี้นะคะ เป็น Space Cab ค่ะ แบบ cab เปิดได้นะคะ กว้างขวางสะดวกสบายเหมาะกับการใช้งานมากเลยค่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power นะคะ เป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกของ Isuzu นะคะ ออกแบบห้องเผาไหม้ใหม่ ทำให้การหมุนวนของอากาศนะคะ เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ทั่วถึงทั้งห้องเผาไหม้ ทำให้น้ำมันนะคะ ผสมกับอากาศได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ลดจุดบอดการเผาไหม้บนหัวลูกสูบได้ดีกว่าหัวลูกสูบทั่วไปค่ะ
기억나지 않게 조금은 서툴렀던 그래서.